Welcome to the K computer.
คอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่าซีคัวย่าของบริษัทไอ
This is the world's fastest supercomputer.
บี เอ็มบริษัทด้านเทคโนโลยีรายใหญ่ของสหรัฐขึ้นแท่นเป็น
One cabinet out of more than eight hundred cabinets at RIKEN,
คอมพิวเตอร์ที่มี ความเร็วสูงที่สุดในโลก หรือว่า ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำให้
where more than eight hundred racks have been in Ken.
K คอมพิวเตอร์ของบริษัท ฟูจิสึจาก
Here we see one system board that has four C P Us, memory chips,
ญี่ปุ่นนะคะหล่นลงมา อยู่ในอันดับที่สอง โดย การคว้าแชมป์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ดังกล่าวของ
and intercom.
ไอ บี เอ็ม ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปี ที่สหรัฐได้รับตำแหน่งนี้ หลังจากที่ต้องสูญเสียตำแหน่งดังกล่าวให้แก่จีนไป ซึ่งขณะนี้ซีคัวย่าตั้งอยู่ในห้องทดลองแห่งชาติลอเรนซ์ริเวอร์ริเวอร์มอร์นะคะในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ภายใต้การดูแลของกระทรวงพลังงาน ในเบื้องต้นนั้นค่ะรัฐบาลสหรัฐจะใช้งานซีคัวย่าในการสร้างแบบจำลองของอาวุธนิวเคลียร์เพื่อหลีกเลี่ยงการทดสอบอาวุธดังกล่าวในโลกแห่งความเป็นจริง โดยหน่วยงานความมั่นคงทางด้านของพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐนะคะแสดงความมั่นใจว่าซีคัวย่าจะช่วยให้สหรัฐดำเนินนโยบายป้องปรามอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซีคัวย่านั้นสามารถคำนวณข้อมูลได้เร็วเท่ากับเวลา สามร้อยยี่สิบ ปี ที่มนุษย์กว่า หกพันเจ็ดร้อย ล้านคนร่วมกันคำนวณ ด้วยเครื่องคิดเลขต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักนะคะ โดยเครื่องนี้จะใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเมื่อเทียบกันกับ K คอมพิวเตอร์ของบริษัทฟูจิสึหรือว่าเครื่องของบริษัทฟูจิสึนะคะ เครื่องซีคัวย่าจะมีความเร็วกว่า หนึ่งจุดห้าห้า เท่า และก็มีระบบปฏิบัติการหรือว่าโปรเซสเซอร์มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านตัวปัจจุบันสหรัฐเป็นเจ้าของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ขณะที่จีนแล้วก็เยอรมนีนั้นมี สอง ตัว ส่วนญี่ปุ่นฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีมีประเทศละ หนึ่ง ตัวค่ะ